เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เราก็เข้าสู่รายการ Case Study กันเลยจ้า หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า นอกจากสามีลูกจะมีวิบากกรรมปาณาติบาตที่ตัวเขาได้เคยผลิตขีปนาวุธอาบยาพิษ <laughs> หรือลูกธนูอาบยาพิษ ไปทำร้ายทหารฝ่ายตรงข้าม ให้ถึงแก่ความตายในพุทธันดรที่ผ่านมาแล้วเนี่ย ตัวเขายังมีเศษกรรมอีกเศษกรรมหนึ่งที่ทำให้ตัวเขาต้อง มาเสียชีวิตอย่างกระทันหันอีกด้วย คือมารวมกันนี่นะจ๊ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในหลายๆพุทธันดรกันก่อนนู้นนี่ไม่จ้าว่าสิ่งที่เราทำอะไรต่างๆมันติดเซตเป็นโปรแกรมเป็นผังสำเร็จ ติดตัวมาเนี่ยคอยจังหวะที่จะให้ช่องส่งผลแม้กาลเวลาผ่านมานานแล้วก็ตามนี่เนาะ ในหลายๆพุทธันดรก่อนนู้นสามีของลูกได้เกิดเป็นกุลบุตรหนุ่มหน้าใสไฮโซ อยู่ในตระกูลของมหาเศรษฐี ที่ประกอบอาชีพค้าขายและปล่อยเงินกู้ ให้กับพวกชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้นนี่นะ อ๋อเศรษฐีเงินกู้เนาะ เมื่อสามีของลูกได้พบชาตินั้นเจริญวัยขึ้น ด้วยความที่ตัวเขาเกิดอยู่ในครอบครัวที่มีฐานะดี และร่ำรวยมากๆนี่เอง จึงทำให้ตัวเขามีอุปนิสัยเหมือนคุณหนู ที่รักความสบายชิวๆและไม่ชอบทำงานทำการใดๆ นี่นะจ๊ะ นอกจากตัวเขาในภพชาตินั้นจะรักความสบาย และไม่ชอบทำงานทำการใดๆแล้วเนี่ย ตัวเขายังชอบเที่ยวเล่นและสังสรรค์เฮฮา กับเพื่อนๆที่เป็นคนพาลอีกด้วย โอ้แปลว่าชีวิตในสังสารวัฏนี้ไม่มีอะไรใหม่เลยนี่นะจ๊ะ แม้หลายพุทธันดรที่ผ่านมาเห็นไหมจ๊ะ ซึ่งตัวเขาและกลุ่มเพื่อนๆที่เป็นคนพาลก็มักจะชอบ ชวนกันไปดื่มน้ำเมา และเล่นการพนันขันต่อได้เงินเงินทองทองอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ โอ้ทั้ง5ทั้ง6เลยเนอะจ๊ะ นี่ขุม5ขุม6เลย ดื่มน้ำเมากันมานานนี้นะจ๊ะ และไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่ของตัวเขาในภพชาตินั้น จะแนะนำพร่ำสอน หรือว่ากล่าวตักเตือนตัวเขาอย่างไรก็ตาม ตัวเขาก็ไม่สนใจ แถมยังพูดตอบกลับไปให้ท่านทั้งสองต้องรู้สึกจี๊ดจี๊ดในหัวใจอยู่เป็นประจำ หัวใจจุกจิกจุกจิก ชีวิตเป็นสังสารวัฏก็อย่างเงี้ยเนอะ ไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่ ของเขาในภพชาตินั้นจะแนะนำพร่ำสอนหรือว่ากล่าวตักเตือนแต่เขาอย่างไรก็ตามแต่เขาก็ไม่สนใจ แถมยังพูดตอบกลับไปให้ท่านทั้งสองต้องรู้สึกจี๊ดจี๊ดในหัวใจอยู่เป็นประจำไม่เพียงแค่นั้นตัวเขายังชอบแวบหนีไปเที่ยว แล้วก็ขโมย นี่ขโมยเงินหรือนำทรัพย์ของบิดามารดาไปใช้โดย ไม่ได้บอกให้ท่านทั้งสองได้รู้อีกด้วยนี่ก็ไปถึงก็ขโมยนะ อยู่ในระดับขโมย นี่เนาะ ซึ่งในเวลาต่อมา สามีตัวลูกในภพชาตินั้นก็ได้ติดเล่นการพนันแบบงอมแงม ซึ่งก็เป็นผลทำให้คุณพ่อคุณแม่ของตัวเขาในภพชาตินั้นเกิดอาการเฮิร์ต หรือเสียใจและช้ำใจเป็นอย่างมาก เพราะไม่ว่าท่านทั้งสองจะหาเงินหาทองมาสักเท่าไหร่ ตัวเขาก็แอบมาขโมยเงินทองเหล่านั้น แล้วก็เอาไปเล่นการพนันจนหมดเลย นี่ก็ทำให้บิดามารดา เสียใจช้ำใจเนี่ยจ้ะ แต่อย่างไรก็ตามสำหรับหัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่แล้วก็ ไม่ว่าลูกชายของท่านจะดื้อดึงดื้อรั้นดื้อ <laughs> และทำให้ตัวท่านทั้งสองต้องรู้สึกเสียใจและช้ำใจมากมายเพียงไร แต่ท่านทั้งสองก็ยังคงรักและให้อภัยลูกชายของท่าน อยู่เสมอ เรียกได้ว่าความรักพ่อแม่ที่มีต่อลูกนั้นยิ่งใหญ่แล้วก็กว้างใหญ่เหลือเกินนี่เนาะ โอ้ ซึ่งต่อมาในภายหลังเนี่ย สามีตัวลูกในภพชาตินั้นก็เริ่มรู้สึก สำนึกผิดในทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเขาได้ทำลงไป ไม่ใช่ชีวิตในสังสารวัฏเดี๋ยวก็ ทำดีเดี๋ยวก็ทำไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวบุญเดี๋ยวบาป ก็แปลว่า ชีวิตในสังสารวัฏนี่ไม่มีอะไรเลยนอกจากบุญกับบาป มนุษย์เหมือนหุ่น เชิด ให้บุญและบาปก็เชิดอย่างนี้เนาะ ต่อมาก็เริ่มรู้สึกสำนึกผิดในทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเขาได้ทำลงไป พอเป็นเช่นนี้ตัวเขาจึงได้กลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้วก็ได้กลับไป กราบขอขมาคุณพ่อคุณแม่ของตัวเขาได้พบฉะนั้น แล้วก็จะไม่ทำอีกแล้วนี่นะจ๊ะ แม้ว่าสามีตัวลูกได้พบชาตินั้น จะรู้สึกสำนึกผิดพร้อมกับได้ขอขมาต่อคุณพ่อคุณแม่ของตัวเขาแล้วก็ตาม แต่ผลของการกระทำดังกล่าวมันก็ยังคงมีกำลัง และเป็นวิบากกรรมที่ติดตามตัวเขาตั้งแต่ภพชาตินั้นเรื่อยมา คือขอเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้วิบากกรรมเนี่ยเบาบางลงนะจ๊ะแต่ยังไม่หมดนะ ก็ยังพอที่จะมีเรี่ยวมีแรงมีกำลังที่จะ ส่งผลต่อไป ถ้าได้ช่องนี้นะจ๊ะ จนกระทั่งมาถึงในภพชาติปัจจุบันเนี่ย แม้ว่าวิบากกรรมดังกล่าวจะเจือจางเบาบางยังกลายเป็นเศษกรรมแล้วก็ตาม แต่มันก็ยังคงมีกำลังและคอยหาช่อง ตามมาส่งผลอยู่ตลอดเวลา แต่นั้นเมื่อเศษกรรมดังกล่าว หรือเศษกรรมที่สามีตัวลูกที่เคยทำร้ายจิตใจคุณพ่อคุณแม่ของตัวเขา ในการแอบ ขโมยทรัพย์ของท่านทั้งสองไปใช้ในทางที่ไม่ดีคือเอาไปเล่นการพนัน อยู่เป็นประจำ และเมื่อท่านทั้งสองได้ทราบและแนะนำตักเตือนตัวเขาไปแล้ว ตัวเขาก็ตอนแรกก็ไม่สนใจ แถมยังพูดตอบกลับไปท่านทั้งสองต้องรู้สึกจี๊ดในหัวใจอยู่เสมอมาณช่วงนั้นนะจ๊ะสบโอกาสได้ช่องส่งผลร่วมกับวิบากกรรมปาณาติบาต ที่ตัวเขาได้เคยผลิตขีปนาวุธอาบยาพิษ <laughs> หรือลูกธนูอาบยาพิษ ที่ปลิดชีวิตของทหารฝ่ายตรงข้ามไปเป็นจำนวนมาก ในพุทธันดรที่ผ่านมา จึงเป็นผลทำให้สามีตัวลูกต้องมาเสียชีวิตอย่างกระทันหันด้วยโรคขาดเลือด ไปเลี้ยงหัวใจในวัยเพียง50 ปีเหมือนอย่างที่เป็นอยู่นี้ นั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามที่ผลแห่งบุญทุกๆบุญที่สามีลูก ได้ตั้งใจทุ่มเทสั่งสม เอาไว้อย่างชีวิตเป็นเดิมพันในภพชาติปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นบุญจากการบวชบุญจากการประพฤติปฏิบัติธรรม บุญจากการทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตรชักชวนมหาชน ผู้มีบุญให้มาสั่งสมบุญสร้างบารมี ที่ตัวเขาได้ตั้งใจทุ่มเทสั่งสมมากว่า18 ปีเป็นต้น ก็ได้ไปช่วยตัดรอนวิบากกรรมปาณาติบาตและเศษกรรม ที่สามีลูกได้เคยทำผิดทำพลาดเอาไว้ให้เจือจางเบาบางลงไปเรื่อยๆซึ่งก็จะเป็นผลทำให้ ในภพชาติต่อๆไปสามีตัวลูกก็จะมีอายุขัยที่ ยืนยาวขึ้นไปกว่าในภพชาติปัจจุบันนี้ ตัวลูกเองและลูกๆทั้ง3คน เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรคะ นี่ก็เป็นคำถามข้อที่2นะจ๊ะ คำตอบ สำหรับเรื่องราวการสร้างบารมีตัวลูกเองและลูกๆทั้ง3คนในพุทธันดรที่ผ่านมานั้น ตัวลูกและลูกๆทั้ง3คนก็ได้เกิดมาสร้างบารมี ร่วมกับมหาปูชนียาจารย์และหมู่คณะด้วยเหมือนกัน เรื่องก็มีอยู่ว่า ในพุทธันดรที่ผ่านมานี่นะ ตัวลูกเองนี่ได้เกิดเป็น กุลธิดา สุดสวย พราวเสน่ห์ และไฮโซ ยิ้มเลยเนาะ <laughs> อยู่ในครอบครัวเศรษฐี ที่ประกอบอาชีพค้าขายจิวเวลรี่ หรือเครื่องประดับอัญมณีอยู่ในหัวเมืองแห่งหนึ่ง ตั้งค้าขายเกี่ยวกับของสวยๆงามๆเนี่ย จึงจะถูกโฉลกโชคชะตา จะรวยนะ ถ้ามีเงินเยอะจะรวยทีเดียว <laughs> เครื่องประดับอัญมณีอยู่ในหัวเมืองแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ภายในแคว้นของพระราชาองค์ที่ออกบวช ซึ่งในตัวลูกในภพชาตินั้นถือว่าเป็น เซเลบทางด้านความงาม หรือเป็นหญิงสาวสวย ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ประจำหมู่บ้านแห่งนั้นเลยทีเดียว หรือพูดง่ายๆว่า สวยขนาด มิสประจำเมืองอย่างนักสู่ฮก ตกเวทีประกวดไปเลยนั่นเอง นี่นะ เมื่อเป็นเช่นนี้นี่ เป็นความผิดของลูก ในภพชาตินั้น จึงทำให้ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มน้อย และทุกๆหนุ่ม ที่มีโอกาสได้พบได้เห็นตัวลูกในภพชาตินั้นแล้ว ต่างก็อดไม่ได้ทีเดียวนะจ๊ะอดไม่ได้ ที่จะมาขอสมัครเป็นแฟนคลับ นี่นะ หรือมาคอยตามจีบตามตื้อตัวลูกในภพชาตินั้น เรียกได้ว่าทันทีที่หนุ่มๆเหล่านั้น ได้พบหรือได้สบตากับตัวลูกแล้ว คงหลับเป็นสุขนะ <laughs> หนุ่มๆเหล่านั้นเป็นต้องเบลอกันทุกคนเลย แต่ไม่ว่าพวกหนุ่มๆเหล่านั้นจะมาตามตื้อตามจีบหรือตามบอกตัวลูกกับเบอร์ว่ารักแถบ แบบรักเธอสักแค่ไหนก็ตาม แต่ลูกในภพชาตินั้นก็ไม่เคยที่จะไปสนใจพวกหนุ่มๆเหล่านั้นเลย ที่ตัวลูกมีความรู้สึกเช่นนี้ทั้งนี้ก็เป็นเพราะ ในตอนนั้นตัวลูกรู้สึกรักครอบครัว แล้วก็รักคุณพ่อคุณแม่ของตัวลูกเป็นอย่างมาก กอบกับตัวลูกเองก็เป็นสาวมั่น ที่นอกจากจะสวยแบบไม่เป็นที่สองรองใครแล้วเนี่ย ยังเพรียบพร้อมไปด้วยความรู้ความสามารถที่หาตัวจับได้ยากอีกด้วย พอเป็นเช่นนี้จึงทำให้ตัวลูกไม่ได้คิดที่จะสนใจหรือเทใจให้กับ หนุ่มๆเหล่านั้นเลยสักคน แต่ถ้าว่าในเวลาต่อมาก็ได้มีนายทหารหนุ่มรูปหล่อท่านหนึ่งเนี่ย ที่เพิ่งจบหลักสูตรการศึกษาวิชาทหารและก็ได้รับมอบหมายจากส่วนกลาง ให้มาฝึกงานทางด้านการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆอยู่ในหัวเมืองที่ตัวลูกในภพชาตินั้นอาศัยอยู่ โอ้ ทำไมต้องมาที่ตรงนี้เนาะ แต่ในช่วงแรกๆที่นายทหารหนุ่มรูปหล่อ ได้มาฝึกงานอยู่ที่หัวเมืองแห่งนี้เนี่ย ตัวลูกและตัวเขาก็ยังไม่ได้มีโอกาสพบปะหรือเจอกันเลย จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งตัวลูกในภพชาตินั้นเนี่ย ก็ได้เดินทางไปที่กรมทหารประจำหัวเมืองแห่งนั้น เพื่อติดต่อขอนายทหารไปเป็นบอดี้การ์ด ช่วยคุ้มครองและดูแลร้านขายจิวเวลรี่ หรือเครื่องประดับอัญมณีของครอบครัวของตัวลูกชั่วคราว เพราะในช่วงเวลานั้นทางร้านขายจิวเวลรี่ของครอบครัวของตัวลูกได้มีการปิด ปรับปรุงแล้วก็ตกแต่งร้านใหม่ ซึ่งทหารในช่วงเวลานั้นไม่มีนายทหารมาทำหน้าที่เป็นบอดี้การ์ด คอยคุ้มครองป้องกันร้าน ขายจิวเวลรี่ของครอบครัวตัวลูกแล้วเนี่ย ร้านขายจิวเวลรี่ดังกล่าวก็อาจจะถูกพวกโจร หรือพวกมิจฉาชีพบุกเข้ามาปล้นชิงทรัพย์สินภายในร้านได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ครอบครัวของตัวลูกจึงได้มอบหมายตัวลูกในภพชาตินั้น มาติดต่อและขอความช่วยเหลือจากทหารนั่นเอง ซึ่งในช่วงที่ตัวลูกในภพชาตินั้น กำลังเดินไปแล้วก็เดินมา เดินมาแล้วก็ ถูกต้องอย่าง <laughs> เพื่อติดต่อทำเรื่องขอนายทหาร กับคุณลุงเจ้าหน้าที่ของกรมทหารอยู่นั้น ทหารผู้ใหญ่นะจ๊ะ ด้วยความสวยตัวลูกจะเป็นเซเลบ ทางด้านความงามนี่เองเนี่ย จึงทำให้ตัวลูกได้กลายเป็นที่รวมของสายตาหนุ่มๆนายทหารที่อยู่ในละแวกนั้น นี่นะ มาคนเดียวแต่มองได้หลายคน ซึ่งบรรดาหนุ่มๆนายทหารที่อยู่ในละแวกนั้น ต่างก็อดไม่ได้ที่จะจ้องมองแล้วก็ เผลออุทานกันออกมาเบาๆ เป็นภาษาท้องถิ่น <laughs> หรือภาษาที่พวกเขาคุ้นเคย ในทำนองที่ว่า โอ้ งามจีอี้ งามประล้ำประเหลืออย่างแรงเลยเนาะเมื่อเสียงอื้ออึงและฮือฮาดังกล่าวได้ไปเตะหู นายทหารหนุ่ม เข้า ตัวเขาจึงไม่รอช้า ได้รีบเดินมาด้อมๆมองๆแล้วก็ทำทีทำท่าเหมือนกับว่า กำลังทำธุระอะไรบางอย่างอย่างเนียนๆอยู่บริเวณที่ตัวลูกกำลังติดต่องานอยู่ นี่เนอะ นี่ ดูอยู่ นี่เนาะ เนียนเนียน และเมื่อนายทหารหนุ่มได้พบประสบพักกับตัวลูกเป็นครั้งแรก ตัวเขา ถึงกับอึ้งตะลึงในความงามตัวลูก เป็นอย่างมาก แล้วในสุดก็เกิดอาการเบลอ เมื่อนายทหารหนุ่มซึ่งเป็นนายทหารที่ มีฝีมือในการทำลูกศรอาบยาพิษ ปักอกข้าศึก ต้องมาถูกศรรักปักอกเข้าเสียเองเช่นนี้ ตัวเขาจึงไม่รอช้าที่รีบขันอาสากับคุณลุงนายทหาร ที่ดูแลการจัดสรรกำลังทหารว่า ตัวเขาจะขอทำหน้าที่เป็นบอดี้การ์ด คุ้มกันและดูแลความ เรียบร้อยของร้านจิวเวลรี่ดังกล่าวด้วยตัวเขาเองในทันที นี่จะป้องกันทุกอย่างเลยนี่เนาะ ทั้งๆที่หน้าที่นี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเขาเลย โดยตรงเลย แต่ว่ามันมีบางอย่างนี่สิที่ไปเกี่ยวคือหัวใจของเขา ไปเกี่ยวกับตัวลูกเขาแล้ว ตัวเขาจึงได้ขันอาสาทำหน้าที่นี้ในทันที ส่วนหลังจากที่นายทหารหนุ่มได้มาเป็นบริการด ให้กับร้านจิวเวลรี่ของตัวลูกแล้วเนี่ย ตัวเขาจะมีวิธีการใดที่จะเอาชนะใจของตัวลูก ที่เป็นสาวมั่น และเป็นสาวที่ไม่เคยมอบหัวใจกับชายหนุ่มคนใดมาก่อนเลยเนี่ย เราคงจะต้องติดตามกันในตอนต่อไปนะจ๊ะ